สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ อ่ะสวัสดียามเช้าแต่เช้าแบบนี้นะครับ เอฟ ซี เนาะโอ้ ตื่นแต่เช้าเลยนะครับ เอฟ ซี อ่ะเมื่อวานนี้ก็ ขึ้นไปพ่นยานะครับ เอฟ ซี ต้นกล้านะครับ เอฟ ซี ขึ้นไปพ่นยาช่างพงเนาะอยู่ที่ไร่ภูกระปาดนะครับ เอฟ ซี ก็ พ่นครึ่งวันเนาะ อยู่แถว อยู่ที่ภูไร่ภูกระปาดแล้วครับพี่ซีแต่ก็ พ่นครึ่งวันเนาะเสร็จแล้วก็รอ ตรงที่เป็นที่ราบเนาะก็จะเอารถไถ ขึ้นไปไถก่อนนะครับพี่ซีเนาะแล้วค่อย พ่นทีหลัง พ่นตาม จ้ายนะครับพี่ซีเนาะ โอ้ย นี่ครับกล้าที่พวกผมหว่านเนาะ โอ้ โอ้ยมองตรงนั้นมันทำไมมันไม่ขึ้นเนาะ อ้าวครับก็ เช้าวันนี้เนาะ ก็ลงมาเลาะชม ต้นกล้านะครับพี่ซีเนาะ ที่พวกผมหว่าน ชมบรรยากาศยามเช้านะครับพี่ซี หมอก ตบนภูเขานะครับพี่ซีภูตากมองเนาะ หมอกนะครับพี่ซี กลุ่มควันกลุ่มหมอกเนาะโอ้ยยุงเยอะจังเลย อ้าวครับก็ วันนี้ก็ เตรียมตัวไป เลือกตั้งเนาะ อบตนะครับพี่ซีอยู่ที่บ้าน กกตูมเนาะ ตื่นเช้ามาเห็น มองไปด้านไหนก็เห็นแต่ภูเขานะครับพี่ซีเนาะ ตื่นขึ้นมานี่มองไปทางโน้นก็เห็นภูตากมอง โน้นก็ภูเขา เขาโล้นโอ้ย ภูเขาโล้นภูเหล็กไฟนะครับพี่ซีเนาะภูหลวงโอ้ย อากาศนี่สุดยอดเลยนะครับพี่ซีช่วงนี้เนาะช่วงเช้าๆนี่ เออเมื่อวานนี้ก็ เมื่อวานนี้ครับพี่ซี ตอนประมาณหนึ่งทุ่ม ฝนตกนะครับพี่ซีนี่ น้ำอยู่ที่ตะกร้านี่ ฝนตก แรงนะครับพี่ซีเนาะแต่ก็ ไม่นานนะครับพี่ซีทั้งฟ้าร้องฟ้า แลบโอ้ยครบหมดเลยนะครับพี่ซีดีที่ไม่มีลม นะครับไม่ได้ไปส่องเขียดส่องอึ่งนะครับพี่ซีไปส่องกบ ก็ไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปด้วยเนาะเพราะว่ามันฟ้าร้องนะครับพี่ซี น่ากลัวฟ้าร้องก็ ปิดโทรศัพท์เอาไว้อยู่ที่บ้านนะครับพี่ซี ฟ้าร้อง ไม่ไหวถือไปไม่ด้วยไปไม่ได้นะครับพี่ฝนก็ตกด้วยเนาะ เห็นไหมครับ หมอก หมอกควันขึ้นแล้วครับที่ภูหลวงเนาะ เหลือนิดเดียว อ๋อน้ำท่วม น้ำท่วมภูเขาแล้วครับพี่ซีทีนี้ นู่น มาเห็นแล้ว น้ำท่วมภูเขา แต่ไม่ได้ท่วมบ้านนะครับพี่ซี หมอกขึ้นเต็มเลยนะครับพี่ซีเนาะภูต่างมองก็ มันไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เหมือนภูหลวงเนาะภูหลวงเยอะนะครับพี่ซีเห็นไม่เห็นเลย เห็นนิดหน่อยนี่ อืมอืม ก็ โอ้ ไปหาเห็ด คิดว่าจะไปหาเห็ดนะครับพี่ซีเย็นตอนวันนี้เนาะไปใช้สิทธิ์ซะก่อน แล้วค่อยไป หาเห็ด มันจะออกหรือเปล่าเพราะว่า ช่วงหนึ่งมันออกเนาะครับพี่ซีเนาะ ออกแล้ว ฝนไม่ตกใส่อีกครั้งนะครับพี่ซีเนาะมัน พูดง่ายๆเชื้อเห็ดเนาะ มันตายนะครับพี่ซีมันแห้ง เห็ดเผาะนี่ครับพี่ซีเชื้อมันเชื้อมันแห้งหมดนะครับพี่ซีมันก็เลยไม่ออก ไม่ออกเยอะ ได้ข่าวว่าเขา ได้เห็ดละโงกแล้วนะครับพี่ซีอยู่ที่ภูตองมองเนาะตรงที่พวกผม ทางเดินขึ้นพวกผมขึ้นเขานี่ เขาว่ามันบานแล้ว เห็ดตรงนี้นะครับพี่ซีมันเคยออกก่อน หรือว่าจะไปหาเห็ดละโงก อยู่ที่โคกเนาะ ทางด้านภูตักมองภูภูเขาโล้นนะครับพี่ซี ไปกันไหมพี่ซี อืมนี่บ้านผม ส่วนช่างพงก็ตื่นแล้วนะครับพี่ซี โอ้ ใครได้อึ่ง เสียงร้องอึ่ง พวกผมก็ไปส่องกบกับช่างพงเนาะได้ ไม่เยอะแล้วครับพี่ซีได้สิบตัว สิบตัวเนาะ นี่ สุดยอดเลยครับอากาศ ตอนเช้าที่บ้านผมที่ จังหวัดมุกดาหารนะครับพี่ซีเนาะ ก็ พามาเลาะชมบรรยากาศยามเช้าก่อนครับพี่ซีต้นมะละกอใหญ่ คอกหมูนะครับพี่ซีโอ้ไม่ได้ไปดูคอกหมูหลายวันแล้วนะครับพี่ซี อันนี้เป็นสระ สระนะครับพี่ซี เห็นไหมครับภูหลวง มองเห็นหรือเปล่าภูหลวงครับพี่ซีไม่เห็นแล้ว โอ้ยหมอก มันเยอะ หมอกอยู่บนภูเขา มันไม่ ไม่ลงมาถึงด้านล่างนะครับพี่ซีไม่ถึงบ้านผม ถ้ามองจากบนภูเขาลงมานี่จะไม่เห็นบ้านหมู่บ้านเลยนะครับพี่ซีเพราะว่า หมอกอยู่สูง ขึ้นสูง อืม โอ้ยฝนตกมาแบบนี้ ไม่น่าเลยนะครับพี่ซี ตกกลางคืน ถ้าตกกลางวันนี่ ตอนเที่ยงเที่ยงเนี่ยโอ้น่าจะได้ไปกรีดยางนะครับพี่ซีเนาะ ว่าจะไปกรีดยางเมื่อคืนนี้ฝนตกมาไม่ได้ไปจ้อยนะครับพี่ซี ว่าฝน มันตกกลางคืนนี้กรีดยางไม่ได้ ถ้าตกตกตกตอนกลางวันนี่ครับพี่ซี จะ กรีดได้เนาะเพราะว่าต้นยางแห้ง อันนี้ตกเมื่อคืนนี้นี่ ต้นยางเปียกเลยนะครับพี่ซี น้ำก็ ขัง ชมบรรยากาศกันครับพี่ซี มานั่ง พา เอฟ ซี มาชมวิวชมบรรยากาศอยู่ ที่นา โอ้ยไม่รู้ว่า วันนี้สงสัย ไปเลือกตั้งเสร็จเนาะครับพี่ซีเนาะ จะพักผ่อนหรือว่าจะขึ้นเขานะครับพี่ซี ปวดไปพ่นยาเลยครับพี่ซีโอ้ เหนื่อยนะครับพี่ซีเนาะเดินขึ้นเขาพ่นยา โอ้โหสุดยอดเลย ยิ่งพ่นของผมวันนั้นนะครับพี่ซียิ่งโอ้ยยิ่งร้อนเข้าไปอีก เมื่อวานนี้ค่อยยังชั่วหน่อยนะครับพี่ซีเนาะเพราะว่า มัน แดดไม่ร้อนเท่าไหร่มันลมพัดเย็นนะครับพี่ซีมันครึ้มๆช่วงเช้าเนาะเหมือนฝนจะตกนะครับแต่ไม่ตกเนาะ มาตกมาตกตอนกลางคืนนะครับพี่ซี นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าเนาะ อยู่ที่นา อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับพี่ซี ภูตกมองก็เริ่มละ เริ่มจะเห็นชัดแล้ว เอา ก็ไม่ได้ขึ้น หาอยู่หากินหลายวันแล้วนะครับพี่ซีเนาะ มัว ทำไร่ทำสวน เอาแต่ ทำไร่ทำสวนก่อนนะครับพี่ซี หาอยู่หากินก็ ค่อยๆว่ากันทีหลังนะครับพี่ซีเนาะ ข้าว ต้นกาที่หวานนะครับพี่ซี อ่า โอ้พูนพระหมอก คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ